สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ในเกม เอ่อ Obby Two Player เอ่อ น่าจะเป็นคริสต์มาส เอ้ย ไปไม่ได้ เอาโยนให้ผู้หญิงคนนั้นสุดเลยโยนให้ผู้หญิงส่งส่ง
มันไม่ได้อะมันไม่ถึงทุกคน
เริ่มใหม่เลยปะ
ได้สิ เออเธอต้องพาฉันตกไปอ่ะ โอเคเขายังช่วย
เอามาเอามา
มามันดี้ มาฉันจะขี่เธอเหมือนเดิม มันดี้วันหลังเธอทำให้มันมีผมหน่อยได้ไหม ฉันเป็นซานต้า
ได้
มันดี้ อีก ตาตาอีกตาหนึ่งฉันขอลองเป็นคนโยนบ้าง เป็นคนเป็นคนลากบ้าง
ได้
เออคนร้องไห้คนร้องไห้
ไปหาเขา โยนให้เขา เธอโยนใส่ฉันโยนใส่ฉันแล้วโยนใส่ฉัน
ไปเลย นี่ไหน
เอาใหม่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 เออตรงเนี้ยเออโยน ทำไมเธอไม่ลงมา
ฉันโยนให้เขาอยู่
อ๋อโยนใส่ฉันโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโยนให้ผู้หญิงคนนี้เร็ว
ไปดิ ไปดิโอเคไป โอ๊ย
<laughs>
ไปเลย
โยนข้ามหัวเราเลย ไปเลย พี่แป๊กแป๊กก็มาตรงนี้แล้วอะ
ไปก่อน แป๊บแป๊บมาแล้ว เฮ้ยใครอยู่บนนั้นนะเป็นดี้ดูสิ
เออโยนให้เขาดี
เอาไปอีหนูไม่ได้หรอ ไปหนู ไปไปไป เอามันดี้เธอขยับทำไมล่ะ แป๊บนึงนะ งั้นเออเออขอขอโทษก่อน
ไม่โยนให้ผู้หญิงคนนั้นนะโยน
ไป
โยนให้ผู้หญิงคนนั้นเร็ว
ไม่ถึง
มันเล็กก็ฉันนะปะ
งั้นไปกัน
มันเล็กก็ฉันนะ
มันดีนะวะ เดี๋ยว
จริง อ้าวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อ้าวแล้วไม่ให้คนเนี่ย อ้าวมันดีไม่ให้ผู้ชายคนนั้นอ่ะ
ไม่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 ลิฟต์มันจะมาแล้วมันก็ทับเราอ่ะลอง
ตายเถอะมันดี
ว้า
ไม่ไม่ดี
เดี๋ยวฉันเป็นคนอันนี้บ้าง
มันของคนลาก ไปเลย เอาไปสองพันสิสองพัน
อ๋อเข้าไป ไปแล้วคุณแม่
โยนตรงนั้น โยนสิไม่งั้นก็ไม่เปิดประตูอ่ะ
ฉันโยนแล้วเธอบล็อกสิฉัน
กำลังไป ไอโยน อย่า โอเคไปกันต่อ ไป
ขอโทษขอโทษ
โอ้ย มินดี้มินดี้
<laughs>
ว้าว อะโยนโยน โยนตรงนี้สิ
เออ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 
โยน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 
เออ
เออไป เดี๋ยวมามาดิโยน โอ้เขาโยนใส่เพื่อน เขาโยนใส่คนอื่นเหรอ
โอ้ดีแล้วโยนดิโยนดิฉันจะโยนใส่เพื่อน
โยน โยนให้มันโดน โยนให้มันโดนสิ เนี่ยเออไป
เออ โอ้ยโยนไม่โดนอ่ะเขาหลบอ่ะเขาหลบเขาหลบ <laughs> ขอโทษขอโทษเพื่อนหลบดีเพื่อนอ่ะเพื่อนบังอ่ะ ไป
ไปไป อ่ะโยน
ดูนะดูนะดูนะเรายิงให้ผู้หญิงคนนั้นนะ
นั่นผู้หญิงเหรอเธอ
ไม่รู้ เห็นไหม
เออได้ได้ได้อ่ะต่อไป เออแป๊บนึงกำลังพาไป อ่ะโยน เอาโยนไหม อ่ะโยน
เฮ้ยเร็วไปเร็วไปเร็วรีบไปเร็ว ลิฟต์มันจะขึ้นแล้ว
เอาให้ลิฟต์มันลง
มันลงมาแล้ว
ไปเข้าไป ยินดีเข้ามาสิ
<laughs> เอาใหม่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 เธอเธอเธอ เธอเดินมาเออเออไปเร็วไปเร็ว หน้าจอฉันมันลงมาแล้วอะ จอฉันมันลงมาแล้ว
หน้าจอฉันอย่าง แป๊บนึงนะหน้าจอฉันมาลงแล้ว
บ่ายสามเป็นห้าแล้ว
ขึ้นมา มันกำลังขึ้นไปนะพี่รอแป๊บนึง
เรา
ว้าวขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
ฉันไปแล้วฉันไปแล้ว มันนี่โยนโยนใส่โยน อ่ะคุณจะไป อ่ะได้บนนั้นด้วย
แต่ แต่แม่ที่นี่เขาจะโอเค
เอาคนอื่นก่อนไหมมาโยนโยน
โอ๊ย
เอาขึ้นไปอีกนิดนึง เออไปคนต่อไป
คน
ไปโยนเลย
เย้
ไปก่อน อู้หล่าล่า อุ้ยมันดีเขาให้ทำอะไรเธออ่านให้หน่อย
น่ากลัว ไปแล้วไปแล้ว
มันดีฉันกลัว
ไม่
มันจะตกไหม
เธอต้องหาสิ่งที่ดีให้เจ้าตัวนี้ เธอเป็นเรนเดียร์ไปไปไป
แป๊บนึงกำลังไปเรียนเดียเนี่ย โอ้ยฉันกลัว ไปดิ น่ากลัวมาก หมดแล้วที่ฉันเป็นเรนเดียร์เนี่ยฮะ
ไม่นะนี่
เกือบละเมื่อกี้เกือบละ
ไม่
มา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  พูดอะไรอะ ไม่ดี
เยอะอย่าอุ่นละละไปไป
ไปอยู่ ไม่
โอ้
นั่งไว้ก่อนดีกว่า
ฉันติดอะไรไม่รู้อ่ะ แย่มากเลย
ไม่เป็นไร เธอติดเชือกฉันไง แล้วไปไป ไปเลยขึ้นไป ขึ้นไปสิขึ้นไปสิ
ไปเลย เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไปเลย
อย่าเพิ่งมีคนอยู่ตรงนั้นน่ะมีคนอยู่ตรงนั้นน่ะเดินกลับก่อนเดินกลับก่อนเห็นผู้ชายคนนั้นปะ
เดินเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราวันนึงนะฉันเล็งอยู่
โอ้โหลิงที่เยี่ยมมาก
เย้ เฮ้ยประตูนั้นเปิดอะประตูอะไรอะช่างเถอะไป น่าจะประตูเปิดมั้งเออไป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 
มันดี
อุ้ยอย่า อย่า
เล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
เออน่ากลัว
นี่ฉันพามาไกลกว่าเธออีกอ่ะ
ก็ใช่ไงก็เธอเก่งอ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ พี่มินดี้หนูกลัวแล้ว อาทิตย์ไม่ พี่ไปกันค่ะ จังหรอมั้ง มินดี้มินดี้มินดี้ ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ไม่โอ้ไม่ ด้านหน้ามีทางไหม
ในหน้าจอฉันเธอแหลกอะ ไหนเด้อ เฮ้ย
แต่ตอนนี้เรากำลังไปอยู่
อ๋อ
มินดี้โยนเลย เดินได้
เราโกงอ่ะเราเป็นคนนี้อ่ะ
ลงไปแล้ว เออเบคอายุนคนนี้ เออ ไปทางไหนต่อทางนี้เหรอ
อ๋อโยนให้ผู้ชายคนนั้นโยนให้ผู้ชายคนนั้น
บันไดเหรอ
เดี๋ยวนะ เออไป
นั้นเหรอ ไปสิ กลัวนะเนี่ย
อุ้ยนั่นเธอนี่
ไม่ใช่ตัวฉันนี่ ไม่ใช่นี่เอ๊ะ ถึงว่าทำไมตอนนั้นมีตัวพี่ฉันด้วยเอาไงตัวเอง
อ๋อ
ไม่เลยเหรอ
อ๋อ ไปเลยไปเลยไปเลย
แป๊บนึงตัวเองมาทำอะไรเหรอจ๊ะทำไมตัวเองไม่กลับบ้านอ่ะตัวเอง
ใครตัวเอง
ตัวเองนี่มันดึกแล้วนะ ตัวเองไงเนี่ยอันนั้นตัวเองไง
ไปเร็วไปเร็ว
ตัวเองเดี๋ยวเขาไปก่อนนะ แป๊บนึงฉันรู้
อย่าเข้าไปใกล้เออไป
เฮ้ยมันต้องติดว่ะ ไม่ได้มันติด
ติดอะไรอ่ะติดเชือก อ๋อโอเคไปไปไป
ตัวเอง
เฮ้ยรอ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 มันก่อนรอมันก่อน
ไปแล้วนะ
งั้นก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วสิจ๊ะ
มันไม่ไปมันติดอะไร เดี๋ยวก่อน
น้องก่อน แม่ไม่ตัด
โอ๊ย
ตัวเองเดี๋ยวไปก่อนนะตัวเอง เฮ้ย เป็นไงไหมมันดิ โอ้ my god โอ้ my god ไป มันดิ เฮ้ย
เราต้องโยนให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
นี่ ใครอ่ะอันนั้นนั่งเอยหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่
นี่อันนั้นตัวเอย
ไปไปไป
แป๊บนึง
ไปเลยไปเลย
ไงเอยเดี๋ยวทักทายเอยก่อนเอยเพิ่งอยากได้ของขวัญเหมือนกันเหรอ ใช่ใช่อยากได้มานานแล้ว
หยุด
โอเคโอเคเดี๋ยวไปก่อนนะ
แล้วมันเสียงเธอคนนี้
อะอะไรนะ
แล้วมันเสียงเธอ โอเคมา
โอ้ my god ไม่ดีไม่ดี
ไม่ ไปโอ้ยอย่า
แอบเองเธอไม่ต้องแอบ เดี๋ยว พี่มันมายัง
ไปแล้ว
บ่ายสามโมงยี่สิบสอง
บ่ายสามโมงยี่สิบสองแล้วทีนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปเลยเลย
ว้าวไม่ได้โยนไป
ไม่
โยน โยนได้ไหม
ไม่
เดี๋ยวค่อยไปโยนอีกที
อย่าขึ้นนี่
มันแบกไม่ได้ พี่โยนแล้วตรงนั้น
<laughs> ไม่ ไม่ เย้ได้แล้วไป
ได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> ไม่อยากเริ่มใหม่อ่ะเนาะทีนี่
ใช่อุตส่าห์มาตั้งไกล อืมเจไม่ได้นี่ไปแล้ว ฉันกำลังพาเธอไปอยู่ ได้ไหมมินดี้
ไม่ได้เลย
นี่เธอตัวเองไปด้วย
เออไปไปข้างหลังไปข้างหลังแล้วก็รีบไปข้างหน้า ไปข้างหลังก่อน แล้วก็ไปข้างหน้า
ได้ไหม ได้ไหมมินดี้
ได้ โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว
กลับแล้วก็เดินทางไป มันกระโดดไม่ได้เลย ไปไม่ได้ไปฉันก็ถอยหลังแล้ว ถอยหลังก่อนแล้วก็ไปข้างหน้าไป นี่ก่อน หนึ่งสองสามไป ไปเร็วมินดี้ มินดี้ฉันไม่อยากเริ่มใหม่
โอ้
มันกระโดดไม่ได้ถ้ามันมีขาฉันกระโดดมันได้แต่อันนี้ไม่ได้ ฉันเห็นเธออยู่อ่ะ เอาไปมันนี่ไป มันอาจจะมีทางให้เราขึ้น ไปสิ
บ่ายสามยี่สิบห้าแล้ว
ไม่ไป
เมื่อไหร่ ตอน สะ
อีกห้านาที
อีกห้านาทีคินนี่ อีกห้านาที
สี่ห้านาทีกี่โมง
เดี๋ยวฉันรีบกินผักก่อน
อะไรเลยอ่ะ กล้วยจะสุกไหม กินแค่ผักกับกล้วยเหรอคือเรายังไม่เสร็จอะไรเลยอ่ะ
มีไข่ต้มเหลือไหมอะ
โอ๊ย
ต้ม น่าจะกินไข่ต้ม แต่ว่าไม่เป็นไรกินกล้วยไปก่อนก็ได้
ก็เอาขอกล้วยเหรอโอ้ ทำไมมันไม่ได้อ่ะหัวร้อน
เอาของขวัญวางไว้ตรงฉันได้
แจกของขวัญแจกของอ่ะเอามาเลยเอามาเลย
ไม่น่าต่างกับตัวเองเลย เรามาไกลขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาต่อไปฉันลากเหมือนเดิมใช่
อืม
ไม่ให้มันตก ไม่ให้มันตกน้ำ
ก็เริ่มใหม่เนาะ
กดให้หน่อย มาไปดีลากให้ใหม่ ลากดู ลากฉันเป็นหัว
เอาเลยเอาเลย คราวนี้เธอเอ่อไม่ผิดหวังแน่นอน
เองจะอยู่ไหมตัวเอง ตัวเองจ๋า
ตัวเองไม่อยู่หรอก <laughs> เพื่อนเพื่อน
ดูเลยดูเลย ฉันต้องโยนที่จุดอารมณ์
หมูดองหมูดองหมูดอง
ว่าฉันโยนใส่ฉัน ฉันไม่ได้บอกให้เธอโยนใส่ฉัน เออโยนเลย
เอออืม ไม่ได้ใจละจ๊ะไปไปไป
ไปเร็ว
ทำไมเอวเขาเล็กจังเลยอ่ะ น่ากลัว
อีกสองนาที
อีกสองนาที
เดี๋ยวนี่ก่อน
แม่ครูยังไม่กินผักเลยสักคำเลยเหรอแม่ครู
สองนาทีอีกสองนาที
แม่ครูกินผักบ้างเร็ว
บ่ายสามนะ
โอ้ยไม่โดนอ่ะ ไม่โดนอ่ะเธอเธอเดินอีกหน่อยเดินอีกหน่อย เดินอีกเดินอีก พอละพอละ เย่ได้ละไปไป เอาไปไปไปเอามาไม่ไปฟ้องเขาเลย ไปไปไป โอเคแล้วก็คนนี้เสร็จแล้วก็ คนข้างบนคนข้างบน โอ้ยไม่โดนนะเดี๋ยวนะ คนนี้ง่ายแล้วก็อีกคนนึง เย้ไป
ๆแม่ครู สามโมงครึ่งแล้วกินผัก
โอเคไปบ้าน